คนดีสไตล์ อะไรยัง <laughs> ยาคู สวัสดีค่ะทุกคน เราได้รับข้อมูลมาจากหลายๆข่าวเนาะช่วงนี้ว่ามันก็มีสมุนไพรที่ช่วยต้านโควิด ถ้าเรามาทำกินเองอย่างเช่นพวกขิงข่าตะไคร้กระชายเออหรือว่าจะเป็นยาสมุนไพรอย่างเช่นฟ้าทลายโจรจริงๆแล้วว่าสมุนไพรพวกนี้ช่วยบรรเทาอาการเป็นไข้
กระชาย ช่วยลดความร้อนในร่างกาย
จากหลายๆข่าวทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีเมนูที่ต้านโควิดอยู่อย่างเช่นให้ต้มน้ำขิงกิน
อืม
เอออย่างเช่นให้กินสมุนไพรฟ้าทลายโจรหรือว่าให้เอาพวกสมุนไพรพวกขิงกระชายมะนาวน้ำผึ้งอะไรเงี้ยมาแบบกินสดปั่นรวมกันตั้งแต่มีข้อมูลนี้ออกมาบ้านเราอ่ะก็ได้ทำสมุนไพรกินกันมาตั้งนานละเพราะว่ามียายสมมาคอยต้มน้ำขิงให้กินก็คือแบบไปแบกขิงมาเป็นโลโลจากตลาดเออเพื่อมาต้มกินทุกเช้าเลยค่ะทุกคนแล้วก็เริ่มใส่กระชายเริ่มใส่นู่นนี่นั่นเข้าไปด้วยแล้วเราสองคนก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไอเดียที่ดีถ้าเราแบบมาแชร์วิธีการกินพวกน้ำสมุนไพรพวกนี้เนาะถ้าต้มมันเป็นเรื่องยากสำหรับบางบ้านเราว่าทำกินสดเลยก็ได้แต่มันแค่อาจจะต้องอดทนหน่อยกับกลิ่นแล้วก็รสชาติของเขาที่มัน
อืม อืม ใช่ อ่างทอง
ค่อนข้างฉุนมากๆ
อืม
ถ้าถ้าใครที่ไม่กินผักต้องยอมรับตรงนี้เลยว่าการกินสมุนไพรสดๆเนี่ยก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะกลิ่นมันแรงมากๆอืมแต่ว่ามันก็มีประโยชน์มากๆเหมือนกันก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าทุกคนพยายามกั้นหายใจแบบเมยเพราะเมยก็ไม่ได้กินง่ายเมยก็กั้นหายใจแล้วก็รีบพยายามกลืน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 อะไรเงี้ยให้เสร็จๆไปมนุษย์ต้องต่อสู้กับโรคร้ายแรงอันเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มันจะเป็นวิธีในการช่วยรักษาชีวิตเราได้ก็ทำเถอะอืมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสองคนไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าขั้นตอนการทำอ่ะทำยังไงบ้างง่ายนิดเดียวเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
ใช่ อุปกรณ์ของเราก็จะมีเครื่องปั่น
อ่า
มีมีด
มีมีด
มีเขียง
เขียง
มีขิง
มีขิง
ที่เหี่ยวเหี่ยว
เธอ
นะ
คืออันนี้คืออุปกรณ์แต่ไอ้มะนงมะนาวขิงมันคือวัตถุดิบเอาใหม่บอกวัตถุดิบก่อนว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างอ่ะ
อันนี้คือวัตถุดิบ เอาไว้นะ วัตถุดิบของเราก็จะมีกระชาย
กระชายค่ะ
กระชายนี่เป็นนางเอกแล้วก็จะมีขิงเหี่ยวๆเพราะว่าเรายกกันมาเป็นเป็นสิบกิโลเอามาไว้ที่บ้านมันก็เลยจะเหี่ยวแล้วก็มะนาวเพิ่มรสชาติ
อืมใช่ แล้วก็มะนาวใช่
สำหรับบางคนที่ชอบกินหวานหน่อยก็จะใส่น้ำผึ้ง
แต่ว่าเมยว่าถ้ามันกินยากอะน้ำผึ้งช่วยได้มากๆก็คือต้องใส่น้ำผึ้งอะไรตอนนี้เมยรับหน้าที่เป็นตากล้องนะเพราะว่าเรื่องแบบนี้เมยคิดว่าถ้าเมยไปช่วยอะมันจะยิ่งสร้างความวุ่นวาย
ใช่ใช่ อืม
เออให้คนดีทำคนเดียวพอขั้นตอนแรกทำไงครับ
ปอกเปลือกกระชายแต่ปังว่าไม่ต้องปอกหรอกกินได้กินไปเลยใช่แล้วปังก็ล้างสะอาดแล้วด้วย
หรอ อ่าฮะ
ใช่แล้วเราก็แค่เอามาหั่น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 
เอ้ยระวังนิ้ว
ทำไมอ่ะกลัวนิ้วเขาเป็นอะไรหรอ
<laughs> นิ้วมันต้องใช้ใช้งานไหมล่ะ
ทำอะไรหรอคะ
ใช้จับดินสอปากกาไง
อ๋อ
โหกลิ่นมาละ
นี่นะคะ หั่นเล็กๆเนี่ยไม่ใช่เพื่ออะไรเลยเพื่อให้เครื่องปั่นเราทำงานไม่หนักก็ประมาณนี้เอาแค่นี้พอก่อน
อืม โอเค
แค่นี้นะคะแล้วเราก็ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลย
อืมโอเคซึ่งจริงๆแล้วถ้าบ้านใครที่อยู่กันหลายๆคนอ่ะก็ต้องเพิ่มปริมาณพวกวัตถุดิบนะให้เยอะกว่านี้นะอันนี้เราสาธิตให้ดู
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คือเพราะว่าปังอะทำทำกินไว้แล้ว
อือหือ
แล้วมันก็ยังไม่หมดไงก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาทำทุกคนดูแล้วจะใส่เนี้ยผสมเข้าไปอีก
อืมแล้วก็กินถูกต้องนะคะ
อ่ะคราวนี้มาดูขิงเหี่ยวเหี่ยว
ขิงเหี่ยวคือเหี่ยวจริง
เหี่ยวจริงอะค่ะเพราะว่าเราแบบเวลาเราขนมาเราจะขน
เธอ
ฮะ
คือมันเกิดเป็นเป็นต้นแล้วอะ
มันเกิดมาเป็นต้นได้แล้ว
เนี่ยนี่เออ
เออ
เอาไปปลูกได้เลย
ปอกเปลือกก็ดี
อือหือเพราะว่าเปลือกมันค่อนข้างแข็งเนาะ ถ้าเราไม่ปอกเปลือกมันน่าจะเสียดคอมาก
อืม ใช่ทุกคนเวลากลางคืนเราจะทำน้ำขิงต้มกินกันแล้วปังรู้สึกว่าน้ำขิงเนี่ยมันทำให้ปังนอนหลับง่ายมากเมื่อก่อนจะมีปัญหาเรื่องการนอนหลับมากแต่พอกินน้ำขิงเนี่ยรู้สึกว่านอนหลับสบายมันทำให้ข้างในเนี่ยเย็นขึ้นจริงๆอะขิงอะเขามีฤทธิ์ที่ร้อนอยู่แล้วเวลาเรากินเราจะรู้สึกแบบฉุนๆร้อนๆใช่ป่ะแต่จะบอกว่าเวลาเขาเข้าไปในร่างกายเราอะเขาทำให้ร่างกายเราเย็นลงเยอะเลย
อ่า อืมเป็นสมุนไพรไทยที่ดี
ที่ดีมากๆแต่ถ้าใครกินไม่ได้ก็ใส่น้ำตาลทรายแดงก็ได้หรือว่าผสมน้ำผึ้งไปเนี่ยเราใส่แค่นี้พอ
ใช่ อย่างนี้เรียกว่าแก่มากเลยปะ
แก่แก่
ถ้าอ่อนๆไปทำขิงดอง
ใช่
อือหือ
เนี่ย เสร็จแล้ว
อืมเสร็จละง่ายมากๆคราวนี้ก็คือปั่นรวมกันถูกไหม
เสร็จแล้ว ใช่คราวนี้จริงๆต้องใส่น้ำน้ำต้มสุกคือน้ำเปล่าที่เอาไปผ่านการต้มจนสุกเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ
อย่าเป็นน้ำเปล่าที่แบบอยู่ในขวดแล้วเทไปเลยอ่ะ
อ๋อโอเคไหน
มันอาจจะทำให้เราท้องเสียได้ คือน้ำขิงน้ำกระชายที่บางทำที่ยายส่งทำให้
ดูหน่อย เอออันนี้คือหน้าตาตอนที่มันเสร็จแล้วอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ใช่
ใช่ คราวนี้เราก็ใส่ผสมรวมไปเลย
โอเค
ประมาณนี้
อืม
สมุนไพรพวกนี้มันจะทำให้ความดันเราต่ำลงถ้าใครที่เป็นโรคความดันสูงอยู่แล้วกินพวกนี้มันจะพอดีแต่ถ้าอย่างปางเงี้ยปางเป็นความดันต่ำอยู่แล้วใช่ไหมเวลากินไปมันก็จะทำให้ต่ำมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นต้องกินแค่แบบพอประมาณวันหนึ่งอะถ้าสมมติว่าบางกินแก้วหนึ่งเต็มๆอะปางก็เวียนหัวนะปางต้องกินแค่ครึ่งแก้วพอสมุนไพรมันมีข้อดีแต่ว่าข้อเสียมันก็เยอะอยู่เหมือนกันมันอาจจะทำให้
อืม อืม ต้องอยู่ในปริมาณที่พอดี
ใช่ใช่อยู่ในปริมาณที่พอดีถ้ามันมากเกินไปมันก็อาจจะทำให้ไตเราอะพังหรือว่ามีปัญหาถ้าสมมติกินอย่างนี้ไปแล้วอะอาทิตย์หนึ่งควรได้หยุดสักสองถึงสามวันถ้าเรากินแบบทุกวันเลยโดยที่เราไม่หยุดเลยก็มีปัญหากับไตเราเหมือนกันเอาเลยลอง
ปั่นเลยนะ
เสร็จ
ง่ายจัง เอ้ยเก่งเว้ย อย่าทำแบบนั้นเดี๋ยวน้องไม่กล้ากิน
อืมครึ่งแก้วพอดี
กากเธอก็แบบกินเป็นคำเลยดิ
ฮะ
แบบกินเป็นคำเคี้ยวๆกลืนไปเลย
อะไรใครจะกินเธอแหละกิน นี่
ไหนกากอย่าเพิ่มเธอนี่ไม่เคยรอกล้องมันไม่โฟกัสโอเคลงมา
กาก
อ่ะเพิ่มรสชาติก็คือใส่มะนาวเข้าไป
อือหือ
มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ความชอบเลยใช่ปะ
ความชอบเลยพวกนี้ไม่มีสูตรตายตัว
อันนี้เป็นเป็น feel เหมือนกับเราปรุงแล้วถูกปะ
ใช
อือ่หือ
นี่ค่ะทุกคนบีบเข้าไปเลย บางก็อาจจะชอบเปรี้ยวหน่อย ใส่สักสองซี่อ่ะต่อไปน้ำผึ้ง
อันนี้คือน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งโอท็อปจากอุตรดิตถ์
ใส่ให้เมย์โดยเฉพาะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเมย์กินยากมากถ้ามันไม่หวานเลยอ่ะ
ใช่ น้ำผึ้งแท้นะคะ
คือยังไง
ไม่รู้
วิธีเช็คน้ำผึ้งแท้ก็คือลองหยดไว้ที่โต๊ะแล้วถ้า มดมันไม่มาตอมันไม่มาขึ้นอ่ะแสดงว่าอันนั้นคือน้ำผึ้งแท้อะถ้าเมื่อไหร่เราหยดไว้แล้วแล้วมดมาเป็นรังเลยแสดงว่าอ่าไม่ใช่แล้วนั่นน้ำตาล
ขึ้น
ขั้นตอนต่อไปนี้นะคะก็คือเป็นขั้นตอนที่เราจะมาชิมให้ทุกคนดูกันนะคะซึ่งปกติแล้วอ่ะเราจะกินกันคนละแก้วนั่นแหละแต่ว่า
คนละครึ่งแก้ว
อันเนี้ยคนละครึ่งแก้ว
ใช่ก็คือจะเต็มแก้วถูกปะ ครึ่ง ไม่ใช่คนนี้ก็เรากินกันคนละครึ่งแก้วไงเราก็เลยต้องทำเต็มแก้วแล้วคนนี้กินครึ่งนึงเขากินครึ่งหลังถูกไหม
ไม่
อะยังไง
ก็คนละครึ่งเลยไง
ก็คนละแก้วเลย
คนละแก้ว คนละครึ่งแก้วไง คนละครึ่งแก้ว
แล้วเขาก็ความหมายเดียวกัน
ไม่เดียว
แต่แค่ของเธอคนละแก้วของเขาแก้วเดียวกัน
แต่ว่าอันเนี้ยมันมีแค่ครึ่งแก้วเดียวแต่เราจะมาชิมให้ให้ทุกคน
เราก็มี
ดูออกของคนนี้ก็มีครึ่งแก้วงั้นแสดงว่าวันนี้คนนี้จะให้แค่เขากินหมดเลยเหรอ
เออก็คนละครึ่งก็คนละครึ่งแก้วไงปกติแล้วเราก็กินครึ่งหนึ่งอันนี้ก็ของไปครึ่งหนึ่ง
แล้วของคนนี้อ่ะ อ๋อเขาเก็ตละอ๋อนี่เขาไม่เข้าใจถึงว่าทำไมถึงใส่น้ำผึ้งเยอะเพราะว่าถ้ากินด้วยกันอ่ะเธอจะไม่ใส่น้ำผึ้งไง
อันนี้จะมีแต่มะนาว
อ๋อเข้าใจละเอออันนี้คือเธอทำให้เรากิน
อืม
อ่ะเพิ่งเข้าใจนะคะทุกคน ให้นี้ชิมของคนดีก่อนแล้วก็บอกว่ารสชาติเป็นยังไงอันนี้จะชิมในรูปแบบของคนที่กินผักเก่งกินสมุนไพรเก่งนะแล้วก็บอกว่ารสชาติเป็นยังไง
โอ้สบาย โอเค
โอเคครับ
อันนี้อันนี้จะเป็นสูตรเดียวกันเลยแต่แค่ไม่มีน้ำผึ้ง
ใช่ถูกต้อง
เฮ้ยเปรี้ยว เหมือนกินน้ำมะนาว แล้วก็มีอะไรเคี้ยวๆอร่อย
กินได้ใช่ปะแบบง่ายเลยใช่ปะ
ง่ายมาก
อืมกินไปด้วยหายใจไปด้วยได้ใช่ปะไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหา
อืม
แล้วเราเชื่อวันนี้เธอก็ทำได้
เหรอเพราะว่าวันนี้อร่อยมากเหรอ
อืม
อ๋ออันนี้อร่อยมากนะโห แล้วอ้วนก็ใส่แก้วเขาอะใส่กากมาให้แก้วเขาหมดเลยอันนี้มันจะชิมในฐานะของคนที่กินผักยากนิดนึงกินสมุนไพรยากนิดนึงอันนี้คือทริคนะสำหรับคนที่กินยากคือกั้นหายใจแบบหายใจออกไว้ก่อนแล้วก็กั้นไว้แล้วก็รีบกลืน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 แล้วก็หายใจเข้าออกทางปากอะมันจะไม่ได้กลิ่นสมุนไพรมากเท่าไหร่ โอเค อ๋อ กากเยอะมาก เคี้ยวไหม ขึ้นขึ้น แป๊บนึง
อะไรวะ
ถ้าไม่หายใจจะดีมาก
อ่ะเอากากออกกากออกให้ เอาเอาลงก่อนดิ อ่ะแค่นี้พอนะนอกนั้นกินให้ได้ อธิบายยังอ่ะอธิบายให้ฟังหน่อยเดียวรู้สึกไง
แต่หายใจทางปาก
โอ้เก่ง
ปรบมือสิครับรออะไร
เป็นไงอธิบาย
กินมาหลายครั้งแล้วแต่มันก็ยังไม่ชินขอพูดก่อนเลยนะว่าถ้าคนที่กินยากมากกว่าเมยอีกอะแนะนำก็คือเอากากออกดีกว่า
เออแล้วก็กินแค่น้ำ
อืมพอด้วยความที่เราซดอะแล้วกากมันเยอะอะมันกลายเป็นว่าเราไม่อยากได้กลิ่นไม่อยากได้ลิ้มรสชาติอยู่แล้วอยากจะรีบๆกลืนแต่พอมันติดกากอะมันไม่สามารถกลืนได้เลยนะธรรมชาติมนุษย์อะพอมันเป็นชิ้นใหญ่ๆอะยังไงเมยก็ต้องเคี้ยวอะแล้วเมื่อกี้คือเมยพยายามกั้นหายใจเคี้ยวเพราะว่าถ้าหายใจไปด้วยแล้วมันได้กลิ่นอะมันจะรู้สึกกลิ่นมันตีขึ้นอืมอันนี้พูดในเรื่องของรสชาตินะรสชาติเมยรู้สึกว่าอร่อยมากครั้งนี้เธอทำอร่อยมากๆเลย เป็น feel เหมือนน้ำผึ้งผสมมะนาวแต่แค่ว่าถ้าหายใจมันจะได้กลิ่นขิงกับกระชาย
อันนี้อย่างนี้ ขมไหม
ไม่ขมเลย
เอออันเนี้ยทุกคนอยากรู้ว่ามันขมไหม
เออมันมันไม่ขมเลยแต่ว่ามันมีความเผ็ดตอนนี้เผ็ดอยู่เพราะว่าเคี้ยวขิงไปมีความเผ็ดไม่ขมแต่แค่ว่ากลิ่นแค่นั้นเลยอย่างเดียวที่ยากสุดก็คือกลิ่นแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นถ้ากินยากๆก็คือเอาเอากากออก
ใช่ใช่ เอากากออกมีแค่น้ำใส่น้ำแข็งก็ได้โอ้ชื่นใจ
อืมอืมพอเพราะว่าตอนนี้คือกากติดฟันติดอะไรไปหมดเลย สุดท้ายนี้สมุนไพรที่เรามาทำให้ทุกคนดูเนี่ยมันยังไงคะ
สมุนไพรที่เราทำให้ทุกคนดูในวันนี้มันเป็นฤทธิ์ที่จะช่วยบรรเทาอาการโควิดลดความร้อนในร่างกายลดการอักเสบในร่างกายถ้าใครที่เป็นโควิดแล้วหรือว่ากำลังเป็นไข้ได้ป่วยอยู่ตอนนี้รับประทานสูตรที่เราทำให้ดูวันนี้จะทำให้อาการของคุณเบาลงแล้ว อีกหนึ่งสมุนไพรที่มันคิดว่ามันดีมากๆนั่นคือฟ้าทะลายโจรอย่ากินเพื่อที่จะป้องกันแต่ให้กินตอนที่เราเป็นแล้วหรือแม้แต่เราเป็นไข้ธรรมดาเนี่ยเวลาเราเป็นไข้ธรรมดารู้สึกว่าตัวเริ่มร้อนอาการรุมๆใช่ไหมเราก็จะกินเลยฟ้าทะลายโจรสี่เม็ดกินก่อนนอนตื่นเช้ามาโล่งสบาย
อืม อืม นั่นแหละ ไปลองทำกินดู
อืม
ทุกคน สู้ๆนะคะ ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ เอาใจช่วยค่ะ ช่วยทั้งทุกคนแล้วก็ตัวเราด้วยนะคะ
เราด้วย
สำหรับคลิปนี้เราสองคนไปแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องเราสองคนด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวมาเจอกัน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ย